สุดยอด ยอดงามๆเลยจ้ะ อือหือ อืม
เนี่ย
นี่
เก็บมาแต่หยอดหยอดเอาคนที่เขาเก็บกิน
อืม เขาเก็บกินเขาเอาแต่ยอดไปเงี้ยแหละยายหนาเก็บทิ้งเก็บควงเห็นไหม
อืม
ยายหนาตัดแต่งกิ่งไปด้วยจ้ะเพราะว่า
อืม
เขาจะได้แตกหลายๆเนี่ยนะสุดยอด
เอาพอดีเลยหนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสามก็ตรงนี้
อืม
หยอดนี่เด็ดเอาอย่างนี้
ก็สุดยอดนะ
บางทีก็แก่
ทำไมไม่
ปลูกหลัง
ตัดยอด แบบ
ปลูกหลังบ้านก็ได้กินแล้วเนาะ
แบบฉันตัดมาในทิ้ง ทิ้งเหลืออยู่ก็ป่านะ ตัดแต่ยอดอย่างนี้แต่ตัดเศษมันทิ้งอยู่ก็ป่านะ
อืม
ลงเอาเข้าบ้านนะ
อืม
สุดยอดดูดขี้เหล็ก ยอดงามๆจ้ะ แก่ๆไม่เอาจ้ะ ไม่มีคำว่าแก่จ้ะ เห็นคนขายเขาส่งน้ำเองส่งตอนไม่ได้ แต่แต่น้ำขี้เหล็ก คนขายก็อยากได้
ลุง ลุง ลุงเฟนกูภูผาน่ะ นี่นะเก็บขี้เหล็กให้มันมีใบลำพาดมันเป็นไร กินไม่ได้เลยมันไม่มัน
อืม
แกจะเอาลำพาดอย่างนี้
อืม
อืม ว่ามันมันดี
อืม
อืม
มันก็ต้องผสมไปให้เขามิดเนื้อมิดตอนเบิง ไม่ใช่เอาแต่สุดยอดสุดยอด
มันอยากขายไม่ได้กับลำอ่อนๆนั่นแหละ
สุดยอด สุดยอด
มันจะได้ขายได้ เขากินก็ก็โอ้ขี้เหล็กยายอ่อนดีเนาะ
อ่าบางคนเขาก็อยากได้ตอนเบิง
แต่คน
คนขายก็อยากได้ตอน
แต่คนขายเนี่ยเขาอยากได้แก่ๆตักไม่ได้เนื้อ
ขี้เหล็ก ยอดงาม